โอเคครับ เราเดินทางเข้าหมายกันต่อ นี่ร้านค้าร้านที่สองนะครับร้านนี้จะมีผัก มีเครื่องผักพวกนี้ขายได้นะครับร้านนี้ลูกสาวสวยครับร้านนี้
อืมกินย่าง
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ตอนกลางวันนะครับ
มีสวนองุ่น
อ๋อ นี่คือเส้นทางเข้าหมาย
อืม
บ้านอะไรบ้านบางปะช่อนเนี่ยไม่ใช่นะบ้านเนี่ย
บางปลาช่อน
บ้านอะไรมั้งอ่านมั้ย
บางปลาช่อนเนี่ย
บางปะช่อนบ้านบางปะช่อน
คือปากท่อจังหวัดราชบุรี
นะครับ ขับตาม ทางลาดยางห้อยนะครับ
อร่อย
อืม หวานหมด
ชอบ หนังมัน
ถ้าไม่ตกวันนี้มันแน่ นี่นี่ครับตรงไปตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตรงไปตรงนี้เป็นหมายตกปลาได้นะครับหนูมีมีคนอยู่เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา ไปค่ายบ้านไร่ริมทานนะครับ เลี้ยวขวาไปตามทางเลย พอออกจากร้านค้าสองร้านนั้นมานะครับ ไปตามเส้นถนนลาดยางนี้เลยยาวๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเส้นทางเข้านะครับโค้งครับ ครับตามทางไปจนสุดทางเลยนะครับ อืมโอ้เจ้าตัวปรากฏอีหลีว่ะ อยู่แถวนี้ด้วยนี่
สิมีเขื่อนที่เป็นเขื่อนมันบ่น้ำไหลเห็นบ่
อ๋อน้ำลงเขื่อนอืม
เจ้าสิมันขับเข้าไปนะจะสิอยู่แถวนี้
น่าจะอยู่แถวแถวสะพานเด็ก อืมบ่มีเหยื่อมาคือเอาเนาะเหยื่อปรากฏบ่มี น้ำแล้วไล่ไปมาดูดเนาะ ครับตามทางลาดยางไปเรื่อยๆเลยนะครับพอเลี้ยวขวามาแล้ว พุไซนะครับหมายนี้เขาจะเรียกกันคอกวัวพุไซ อยู่ตรงข้ามกับวัดนะครับอยู่ตรงคนละฝั่งกับวัดเลยนะครับ นั่นเดี๋ยวพ่อแม่เล่าบอกว่าไง พ่อแม่นหรอวะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเข้าตรงท้ายเขื่อนนะครับมีคอกวัวอยู่
ใช่ที่แบบ
เขื่อนแม่ประจันนะครับทริปสองคืน สองวันนะครับ คืนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้อีกคืนนึงนะครับมาดูกันว่า จะหมานบอ ไปหลบไปขาว ตรงไปเรื่อยๆนะครับโอ้ยปลาบอกนัด ตามโค้งไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใด มันขับรถไปไหน
ป่าถาวร
มันไปถาวรผมบอก
อืม
ไปเลยครับยาวๆ ตรงไปแล้วครับตรงนี้ขวามือจะเป็นค่ายบ้านไร่ริมทานนะครับ ค่ายบ้านไร่ริมทางนี่เราจะมาสุดทางลาดยางตรงนี้นะครับ โอเคนี่คือสุดทางลาดยางนะครับ อ่ะสุดทางลาดยางแล้วเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เห็นขวามือไหมครับขวามือจะเป็นคอกบัวครับนี่แหละที่เรียกว่าทางเข้าคอกบัว แหลมพุไซนะครับ นี่ บัวเข้าคอกหมดแล้วนะครับ เราก็จะตรงนี้ หลุมหน่อย โอเคครับ นี่คือคอกวัวนะครับ นี่ครับคอกวัวขวามือใช่ไหมครับ ตรงไปจะเป็นแหลมผู้ไซนะครับแยกได้สองทางนะครับไปขวาได้ไปซ้ายได้นะครับแต่เราจะเข้าตรงนี้ครับส่วนหมายที่ผมไปหมายต้นพุทราจะเข้าตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตรงเลยคอกวัวแล้วเลี้ยวขวานะครับ ถ้าหมายแหลมผู้ไซจะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับนี่ของผมเลี้ยวขวานะครับโอ้น้ำลงเยอะเลยครับ กำมังนี่ นี่เลยครับเลี้ยวขวา ผ่านคอกวัวมาเลี้ยวขวาแล้วก็ขับตามทางเข้าไปเลยนะครับ นี่ขับตามทางเข้าป่าไปเลย วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะเนี่ยน้ำลงขนาดนี้ นี่นะครับปึ๊บ ไปได้สองทางนะครับ เราลงนี่ก็ได้ หรือไปนู่นก็ได้เราไปนี่ดีกว่าง่ายกว่า ถ้าน้ำขึ้นเขาจะหลบมาทางนี้นะครับเพราะน้ำตรงนี้จะท่วมท่อ เราออกขวามันเรื่อยๆเลี้ยวขวาก็ออกขวานะครับออกขวาตามทางไปเลยตรงนี้จะท่วมไม่ค่อยถึงนะครับ โอเคครับตามทางไปเลยนะครับนี่เข้าป่าตรงนี้ครับ นี่ก็เลี้ยวขวาอีก ขวายาวๆ ขวายาวๆเข้าไปเลยนะครับ นี่เส้นทาง นี่ครับพอเข้าหน้าฝน ทางก็จะบีบเข้านะครับ ความสมบูรณ์ของ ป่า ก็จะบีบแคบกว่านี้นะครับนี่ยิ่งนี่เพิ่งเริ่มเข้าฝนนะครับต่อไปนี่หนีบแล้วนะครับนะ
มันคนกลาง
เจอแล้วครับนานา โอ้น้ำลงเยอะมากเลยครับ ดูครับนะมีนาตกปลาอยู่นะครับตรงนั้นกลางเต็นท์หนึ่งแคมป์แล้วครับ ลงกว่าปีที่แล้วนะครับนี่จุดเขากลางเต็นท์กันอยู่ข้างบนนี่เลยนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับคราวนี้เลี้ยวซ้ายแล้ว โอเคมีน้าอยู่ ตามทางเข้าไปเลยครับ โอ้น้ำลงเยอะจริงๆ โอ้เห็นท่อปูนเลย โอ้ตรงนี้มีนะครับตรงนี้มีหนึ่งแคมป์นะครับขวามือตรงนี้ก็มีนะครับ หนึ่งแคมป์ นี่ ขวามือตรงนี้มีละหนึ่งแคมป์ โอ้ตรงนี้ก็มีโอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ เต็มแน่ๆวันนี้คุณ
มองเฮา
แมนตรงนี้ที่ผมนอนประจำนะบ้าแมนอีกข้างหน้าอีก โอ้โหนานานักตกปลานักกางเต็นท์เยอะมากเลยครับ แต่ฝนไม่ตกด้วยนะเนี่ย นี่ของเราอยู่ตรงนี้ ไม่เหลือหรอกเนี่ย มีไหม มีไหมโอ้โห
กองขยะ
กล่องขยะไม่มีด้วยเหรอ
นี่นั่นดิ
มี มีด้วย โอ้โหปิดทางด้วยเขาเข้าทางนู้นกันเหรอ
มีเรื่องพอ
เขาปิดทางไว้
หืม
เขาให้เข้าทางคุณเหรอ
เอาใหม่มาปิดนะ
อืมนี่เขามาเข้าทางนี้กันนะ แล้วเราไปหมายนู่นกัน
ก็สิมาหมุดเขาป่าไป
เออใส่ละทางนี่ไงทางเขามัน
มันปิดตัวเองไว้หรือเปล่า
เออเขาก็ปิดว่ะ
เอาใหม่ไปกันทางเองหรือเปล่า
เออ
ใหม่คนเขาไปแบบร่วมเนี่ย มันจะอยู่ที่ตัวเอง
โอเคครับเราก็มาหมายนี่ครับทางนี้ผมเปิดเองนะครับ นี่ทางนี้ผมเปิดกับมือนะครับรถผมติด
อืมคือบอกเอาเลยครับ
นะ โอ้ยผุดแล้วลงไปกลางติดน้ำผมเนาะ
เอาเรามาไปเราไปเอาเมียเรามา
มันเด้นางเพ้อเบ้ออยู่
ผู้ใดอีกผู้หนึ่ง
ทีมงานเรา
ก็มีหอดเต้ามากห้ามเต้ามา
ก็เถินนะนั่นเอง เขาเตรียมพร้อมเขามาอยู่แล้วอู้ลงคักอีหลีป่ะ นี่ปลามุมนี่กับเขาตัวใหญ่ ถึงแล้วครับแม่ประจัน โอเค
มันภาพผู้อื่นมานะ
อืม